สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเมนูที่เพื่อนๆหลายๆคนขอมานะคะ นั่นก็คือเมนูกาแฟถุงกระดาษค่ะ ซึ่งวันนี้พี่อิ๋วจะมาทำ2เมนูด้วยกันนะคะ เป็นกาแฟโบราณถุงกระดาษและกาแฟเย็นแบบใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปถุงกระดาษนั่นเองค่ะ ส่วนผสมของกาแฟโบราณถุงกระดาษนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกาแฟโบราณค่ะ ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้าค่ะ สูตรนี้ก็จะเข้มข้นหอมมันไม่กลบกลิ่นชากาแฟนะคะ มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะ และส่วนผสมของกาแฟเย็นถุงกระดาษนะคะ ใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนค่ะ และข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้านะคะ สูตรนี้กลมกล่อมหอมมันค่ะ และใช้น้ำร้อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับกาแฟถุงกระดาษใช้ถุงไฮเดนนะคะ เพื่อนๆถุงขุ่นนะคะ ไซส์ขนาดอยู่ที่ 7x11 นะคะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถุงกระดาษนั่นเองนะคะ ถุงกระดาษสำหรับมาใส่ถุงกาแฟของเรานะคะ อันนี้เราก็เขาก็จะมีขายเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ อยู่ที่ตามร้านขายพวกวัตถุดิบขายอุปกรณ์ชากาแฟต่างๆนะคะ ถุงกระดาษเขาก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยเก็บความเย็นนะคะทำให้เครื่องดื่มของเราละลายช้านั่นเองนะคะ ก็มีมาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามร้านค้าที่พี่อิ๋วบอกไปได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ถุงหูหิ้วนะคะ ไซส์ขนาด 6x14 นิ้วนะคะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใช้เป็นถุงแบบถุงใสแบบนี้นะคะ เขาก็จะดูมองเห็นลายของถุงกระดาษชัดเจนนั่นเองค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ พี่อิ๋วใช้ผงกาแฟโบราณอยู่ที่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในถุงกรองเลยค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรชงถุงต่อถุงนะคะ แล้วก็ใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 170 ml ค่ะ ก็ราดให้ทั่วๆ ให้โดนกาแฟนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ แช่เขาไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขาได้ออกสีออกกลิ่นออกรสชาติเต็มที่นะคะ แล้วก็เทสลับไปมา 5-6 รอบนะคะ เพื่อนๆ ให้กาแฟโบราณของเรานะคะ ได้ ออกรสชาติเต็มที่นะคะ ได้รสได้กลิ่นได้สีได้ความเข้มข้นเต็มที่เลยนะคะ สูตรนี้บอกว่าพี่อิ๋วบอกเลยว่าสูตรนี้นะคะ เข้มข้นมากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบกาแฟอ่อนๆต้องลดปริมาณกาแฟลงนะคะ เพราะว่าพี่อิ๋วจะชงเข้มข้นนะคะ เวลาเราใส่ไปกับน้ำแข็งที่มันเยอะๆเนี่ย พี่อิ๋วมีความรู้สึกว่ามันจะรสชาติออกมากลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นพอดีมากๆสำหรับคอกาแฟนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าเด็ดมากนะคะ หลังจากเทสลับกันได้แล้วนะคะ ได้ที่แล้วเราก็บีบสกัดเอาน้ำกาแฟโบราณออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 100 ปริมาณอยู่ที่ 150 ml นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบหวานเพิ่มน้ำตาลได้อีกนะคะ หรือจะเพิ่มที่ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนก็ได้นะคะ พี่อิ๋วใช้ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนอยู่ที่ 45 ml นะคะ จะเน้นรสชาติของความเป็นกาแฟ ความหอมของ กาแฟโบราณนะคะ ตามสไตล์ของเขาเลยค่ะ ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ 45 ml ค่ะ ก็เทลงแก้วไปเลยนะคะ ก็ใช้ช้อนกวาดข้นหวานออกมาให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยนี่เลยนะคะ ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้าค่ะ เพื่อนๆสังเกตคำนี้นะคะ เอ็กตร้าสูตรเข้มข้นนะคะ ไม่กลบกลิ่นชากาแฟค่ะ ให้ความหอมความมันนะคะ เพื่อนๆทำให้กาแฟของเรานี่มีความกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ใช้อยู่ที่ 45 ml เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ กาแฟโบราณ ต่อไปเรามาทำในส่วนของกาแฟเย็นแบบผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ พี่อยู่ใช้ผงกาแฟอยู่ที่ 4 ช้อนชานะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าพี่อิ๋วใช้สูตรแบบเข้มข้นนะคะ ใครชอบกาแฟอ่อนๆต้องลดปริมาณกาแฟ น้ำร้อน 150 ml นะคะ แล้วก็คนให้กาแฟละลายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนนะคะ อยู่ที่ 45 ml ค่ะ และตามด้วยข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้านะคะ 45 ml ค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะก็ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆได้รสชาติกาแฟที่ออกมาแบบเข้มข้นกลมกล่อมเหมาะสำหรับคอกาแฟมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็มีทั้ง2แบบ2สไตล์เลย ทั้งกาแฟเย็นแบบผงกาแฟสำเร็จรูปและกาแฟโบราณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟใส่ถุงกระดาษกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำแข็งใส่ถุงมาเลยนะคะ นี่ค่ะให้เขาแบบว่าเลยขึ้นมาเกินครึ่งหนึ่งของถุงนะคะ ในส่วนของปริมาณน้ำแข็งนะคะ ให้เลยขึ้นมาเกินครึ่งถุงค่ะ หลังจากนั้นก็เทกาแฟที่เราชงลงไปเลยค่ะ ถุงนี้ก็จะเป็นกาแฟเย็นนะคะ โดยใช้ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นเพิ่มความมันความหอมนะคะ นกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้านะคะ ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กตร้าค่ะ เพิ่มความมันความหอมความกลมกล่อมเข้าไปอีกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นก็รัดถุงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กาแฟเย็นของเรานะคะ แบบถุงกระดาษค่ะ ทำง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ขั้นตอนการรัดให้ถุงพองๆนะคะ ก็พับปากถุงลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ นี่นะคะทำแบบนี้เลยค่ะ ก็ใช้หนังยางรัดเลยนะคะ เพื่อนๆ ถุงเขาก็จะพองๆแบบนี้ค่ะ เวลาเราเจาะนะคะ ก็จะเจาะได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ กาแฟถุงกระดาษนะคะ ใส่ถุงพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเสิร์ฟ กาแฟโบราณใส่ถุงกระดาษกันค่ะ ในส่วนของน้ำแข็งนะคะ ใส่เลยเกินขึ้นมาครึ่งถุงนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเทกาแฟโบราณ ลงถุงไปเลยค่ะ เข้มข้นกลมกล่อมหอมมันนะคะ เพิ่มความหอมความมันด้วยการราดข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กต้าลงไปค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เขาเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับเครื่องดื่มมากๆ ไม่กลบกลิ่นชากาแฟไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มนะคะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะ หรือแมคโครก็มีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็พับปากถุงลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัดนะคะ ก็จะทำให้ถุงกาแฟของเรานะคะพองขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ เวลาเราขายให้ลูกค้า เวลาลูกค้าเจาะก็จะเจาะได้ง่ายๆนั่นเองค่ะ ได้กาแฟเย็นนะคะ ทั้งแบบโบราณและแบบกาแฟผงสำเร็จรูปใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในถุงกระดาษกันค่ะ นี่ค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะ เราก็นำถุงหูหิ้วมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดถุงหูหิ้วออกแล้วก็เอาถุงกระดาษนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับใครทำขายนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ เอาไว้เป็นสต็อกที่ร้านเราได้เลย เวลาทำขายก็สามารถแบบชงเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงกระดาษให้ลูกค้าได้ทันทีเลยนะคะ ก็ทำให้เราประหยัดเวลาในการขั้นตอนประหยัดเวลาขั้นตอนในการทำขายได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เอาใส่ถุงกระดาษไปเลยแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กาแฟถุงกระดาษค่ะ ทั้งเมนูกาแฟสำเร็จรูปนะคะ กาแฟเย็นถุงกระดาษ กาแฟโบราณถุงกระดาษ ทำง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และท้ายคลิปนี้นะคะ พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนมาไว้ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิป และไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆ จาก YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับพี่อิ๋วแชร์สูตรในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ